Call My Lawyers โทรหาทนายฉัน
Daily Laws for your daily life รายการพอดแคสต์ที่จะมาชวนคุณคุยเรื่องกฎหมายเหมือนคุณนั่งคุยกับเพื่อนทนายของคุณเองครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Call My Lawyers โทรหาทนายฉัน วันนี้กลับมาพบกับผมออฟราเนตคุณภูมิภูมิพงษ์และคุณนัทอธิชาติอีกแล้วครับ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ คุณนัทคุณภูมิครับ สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ก็มาในรูปแบบแบบความนอบน้อมเนาะ
อา
ครับ ก็มีประเด็นอีกแล้วคุณภูมิคุณแนทครับ ในวีคที่ผ่านมาเนี่ย หรือว่าวันที่เราอัดเลยเนี่ย
อืม
จริง ๆ แล้วเนี่ยประเด็นน่ะมันเกิดขึ้นในวันที่เราอัดเลย
ครับ
จะบอกว่าเป็นเรื่องที่แบบ เรื่องใหญ่ไหมก็ถือว่าเป็นไวรัลในแบบโซเชียลมีเดียเนาะแต่ว่าถ้าคุณเนี่ยกดเข้ามาฟังเนี่ยก็รู้แล้วแหละว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ครับ อืม
นะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการรีวิวร้านอาหารนั่นเองครับ
ครับ ครับ
ซึ่งการรีวิวร้านอาหารเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยก็ ไม่ค่อยมีปัญหาเนาะเราจะไม่ค่อยพบเจอการปัญหาที่เกิดขึ้นจากการรีวิว เพราะว่า ก็จะเกิดเป็นการทำการตลาดการทำการแสดงความคิดเห็นจากการไปนู่นไปนี่คนละต้องบอกว่าการรีวิวเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆ ผมก็รีวิว
อืม
คุณภูมิก็รีวิว
อา
คุณนัทก็รีวิวอย่างเช่น
ครับ
ไปใช้บริการที่นู่นที่นี่เออร้านนี้อร่อยเว้ยการแค่การบอกต่อเพื่อนๆเนี่ย
เออ
บอกว่า เฮ้ยร้านนี้อร่อยเว้ยไปลอง ต้องไปลองอย่างเงี้ย
เดต เนี่ยเดตอย่างเงี้ยอาก็เป็นการรีวิวแล้ว
เด็ดมาก พาเพื่อนยกโขยงกันไปกินอย่างเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแบบเหมือนการแสดงความคิดเห็นแล้วเนาะแต่ว่าเรื่องของเรื่องในวันนี้เนี่ย
อา ครับ
มันกลับกลายเป็นว่า
ครับ
มี user Facebook ท่านหนึ่งเนี่ย ก
อืม็
ได้มีการบอกว่า ไปร้านอาหารชื่อดังชื่อหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านอาหารบุฟเฟ่ต์นะบุฟเฟ่ต์ก็คือแบบเหมือนทานได้ไม่จำกัดนั่นแหละ โดยเขาก็จะคิดเป็นหัว
ครับ
คิดเป็นจำนวนบุคคลที่เข้าไปรับประทาน
ครับ ครับ
เรื่องของเรื่องเนี่ยมันก็อยู่ตรงที่ว่าพอมัน คิดเป็นหัวแบบนี้ครับ แล้วเขาเนี่ยดันได้แบบเหมือน voucher ไปให้รับประทานอาหาร
ครับ
ของร้านอาหารนั้นอะฟรี
ครับ ครับ
จำนวน2ท่าน
อา
แต่ปรากฏว่าพอในเคสที่เกิดขึ้นคือ เขาจะต้องมีคนเนี่ยเข้าไปทำงานด้วย การรีวิวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำได้แค่2คนมันก็ต้องมีทีมงานเหมือนคนเข้าไปช่วยจัดนู่นจัดนี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนติดต่อไป
ครับผม อืม ครับ
ทางร้านว่า โอเคผมอาจจะขอ คนติดตามเพิ่มอีก2คน
อืม
ครับแล้วก็ อาจจะเข้าไปรีวิวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะก็อาจจะสามารถทำได้แต่ว่า
ครับ
เรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดการที่บอกว่าทางร้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากที่จะ สนองหรือว่าให้สิทธิ์ นักรีวิวเนี่ยเข้าไปรีวิวหรือว่าการ
ครับ
offer การให้ข้อเสนอที่แบบคุณมาเลย รับประทานได้เลยทั้งหมด4คนอย่างเงี้ย
อ่า อ่าแดกฟรีได้สี่คนครับ
ก็ไม่ได้อาจจะไม่ใช่ ไม่ใช่ way นั้นไม่ใช่แบบวิธีแบบนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงก็คือ
ครับ
เขาก็เสนอไปแบบโอเคคุณยังสามารถใช้ voucher ของคุณได้นะ แต่อีก2ท่านเนี่ย
อ่า
รบกวนจ่ายเป็นเงินสดนะ
ครับ
ก็คือชำระค่าอาหารปกติไป
เสียเงิน
ก็มีการพูดคุยกันหลังจากนั้นมากไปว่าแบบเหมือนมีจะไป
อืม
เป็นการข่มขู่หรือเปล่าเป็นการบอกว่า จะไม่ลงโปรโมทให้นะในกลุ่มนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ครับ
มันก็เป็นเรื่องที่เป็นกระแสขึ้นมาว่าเฮ้ยทำไมการนักรีวิวเนี่ย มันไม่ใช่การกินฟรี
อืม
ที่การรีวิวเนี่ย ทุกคนจะได้กินฟรีหรออะไรอย่างเงี้ย
เขาดัง
ไม่ใ
อ่าครับ
ไหมอะครับ
ช่ไปเพื่อแบบไปกินฟรี อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ
ครับ
เขาดังไหมอ่ะ
ถูกตั้งเป็นคำถามก็ต้องบอกก่อนคุณแอดว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกลุ่มแบบเหมือนกลุ่มใน Facebook เนาะเขาก็เป็นแอดมินของ
ครับ
กลุ่มหนึ่งที่ก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะเราก็ต้องบอกว่ากลุ่มเขาก็ค่อนข้างดังเพราะว่าก็มีคนเนี่ยอยู่เกือบ1 ล้านคนอ่ะ
แล้วหลังไมค์เมื่อกี้
หนึ่ง
ผมเพิ่งรู้ว่าผมก็อยู่ด้วยคุณออฟบอก
<laughs> ใช่ใช่เพราะว่าเราก็อยู่เพราะเราก็เป็นคนที่ชอบติดตามกลุ่มอาหารที่ ลักษณะแบบนี้
ครับ
ครับ
ก็
ซึ่งแบบอืม
เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นประมาณนี้แล้วก็มีการทะเลาะกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว เรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือทางเพจของร้านอาหารเนี่ยก็ได้มีการออกมาชี้แจงว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย เราเนี่ยให้บริการแบบเหมือนเต็มที่กับลูกค้าทุกท่าน voucher ก็คือ voucher มีสิทธิ์เท่าไหร่ก็สิทธิ์ตามนั้น
อืม
ไม่เคยมีการขัดขวางหรือว่าการต่อต้านการรีวิวถ้าสมมุติว่าทำไปโดยเกรงใจคนที่เข้าไปใช้บริการอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยทางร้านก็ออกมาชี้แจงเพื่อแบบเหมือน
ครับ อืม ครับ
กลัวว่าตัวเองจะกลัวผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะว่าก็อาจจะเพื่อ ป้องกันหรือว่าปกป้องสิทธิ์ของตัวเองว่าโอเคเราก็ทำอยู่ในสุจริตแล้วก็อยู่ในหลักที่มันแบบเหมือนตามสมควรแล้ว
อ่า
พอในเรื่องแบบนี้เนี่ย
ครับ
เราก็เลยมาคุยกันว่าเฮ้ย การกระทำของแอดมินเนี่ย มันจะไปเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายอะไรบ้างที่อาจจะเข้า มาแบบเหมือน บังคับใช้ในกรณีนี้
อืม ซึ่งอันเนี้ยในประเด็นเนี้ยผมว่ามันต้องมาคุยกันก่อนว่าไอ้การกระทำของอะไรเหล่านี้มันผิดกฎหมายหรือเปล่าใช่ไหมอย่างแรก
ครับ อืม
ใช่ไหมครับซึ่งถ้าเรามาดูกฎหมายที่เกี่ยวข้องก่อนการกระทำของเขาเนี่ยมันตีไปเลยได้บ้างอย่างแรก
ครับ อืม
หนึ่งคือเป็นการบังคับไหมว่าต้องให้เขากินฟรีนะอันนี้คือข้อแรกที่เราสังเกตก่อน
อืม ครับ
ข้อที่2พอไม่มีการให้การกินฟรีเกิดขึ้นเนี่ยครับเขาบอกคุณมา4 2คนเราส่ง voucher ให้คุณเอาไปอีก2คนคุณต้องจ่ายเงินอย่างเงี้ย แล้วร้านเนี่ยก็ได้บอกว่าอ้าวเชี่ยไม่ใช่ร้านครับโทษทีแอดมินเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยถ้าคุณไม่ให้เราครบ4คนเนี่ย1เราไม่รีวิวให้นะฮะ
อืม
2
ทำไม
เราขอ
ดูนี่ดีเลยนะ
ครับ <laughs> ก็ต้องบอก
ครับ
ไม่เห็นใจคือไม่เห็นใจร้านค้าในช่วงโควิดบ้างเว้ย
ก่อนว่า
เออถูก
อันนี้ก็ เข้าใจได้ครับเพราะว่าช่วงนี้ ร้านค้าเองเนี่ยก็ต้องได้รับความเดือดร้อนจากการที่ ปิดกิจการไปกับเหมือนสถานการณ์โควิดอยู่แล้วแต่ว่า พอมันเริ่มเปิดขึ้นได้เนี่ยก็มาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกทางร้านก็คงมี ความวิตกกังวลระดับหนึ่งอะว่าเฮ้ยมันจะทำให้ร้านเราเนี่ย
เออแล้ว ครับ
มีปัญหาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ มาในประเด็นแรกก่อนที่คุณภูมิบอกว่าเป็นการบังคับหรือเปล่า
อืม ครับ
เราก็ต้องย้อนกลับมาว่าการรีวิวเนี่ยจริงๆแล้วเป็น หลักปฏิบัติอยู่แล้วเนาะ ว่าการรีวิวเนี่ยถ้าเป็นการรีวิวของ
อืม
บุคคลที่มีชื่อเสียงแล้วกันเราเรียกอย่างนี้ว่ามีเพจมากมายมี บุคคลที่ทำการรีวิวแบบนี้มากมาย แล้วเขาก็จะมีการแบบเหมือนบ้างก็เป็นการจ่ายเงินบ้างก็เป็นการรีวิวโดยทุนทรัพย์ของตัวเอง
มันต้อง นักรีวิวมันต้องสร้างเครดิตของตัวเองก่อนนะ
อืม
อืม
ก็
คือ
ครับ
อย่าง
ถ้าเกิ
ครับ
ดมีเครดิตเยอะเครดิตมากมีแบบแฟนคลับเยอะคือคนนี้เขารีวิวแล้วน่าสนใจน่าฟังหรือว่าเขียนคอลัมน์ในการรีวิวอ่านแล้วแบบได้อารมณ์นึกภาพตามได้เห็นได้ชัดเจนอย่างเงี้ย
อืม
อืมครับ
เนี่ยคือเท่ากับว่าเขามีอิทธิพล ต่อผู้ติดตามเขา
หรือว่าเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์นั่นเอง
นี่แหละ อินฟลูเอนเซอร์คนพวกนี้แหละที่สามารถ
อืม
รับจ้างรีวิวได้
อืม
อืม
ครับ
ก็ต้องบอกว่าในวงการรีวิวเนี่ยมันก็จะมีทั้งจ่ายเงินแล้วก็ด้วยทุนทรัพย์ของตัวเองซึ่งเป็นเรื่องปกตินะเรื่องการจ่ายเงินเนี่ยเราคิดกันง่ายๆในแบบพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ย
ซึ่ง
ทำไมเขาถึงต้องนำดาราหรือบุคคลที่มีชื่อเสียงมาเป็นพรีเซนเตอร์ของเป็น brand ambassador
ครับ
ของแบรนด์หลายๆแบรนด์ก็เพื่อที่จะดึงดูดความสนใจของลูกค้าฐานลูกค้าหรือว่า
ใช่
นำไปสู่
แฟนคลับของคนคนนั้นก็ได้ถูกไหม
ใช่ครับมันก็คือการทำการตลาดนั่นแหละมันคือ marketing ปกติเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อืม
การที่จะจ่ายเป็นค่าตอบแทนเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากๆซึ่งในกรณีนี้เนี่ยก็พอมาปรับเข้ากับข้อเท็จจริงเนี่ยถ้าสมมุติว่าทางร้านค้าเนี่ยมีความต้องการที่จะ ให้รีวิว
ครับ
หรือว่าโอเคคุณขอมา4คน
อืม
ผมเนี่ยอยากที่จะโปรโมทร้านตอนนี้อยู่แล้ว เข้ามาทานได้เลย4คนไม่มีปัญหา
ครับ อืม ครับ
ทั้งสองฝ่ายโอเคสมัครใจที่จะทำให้การรีวิวเกิดขึ้น
ครับ
เหมือนว่าเป็นการ ก่อเขาเรียกว่าอะไรเดียจะใช้คำว่านิติกรรมเลยก็ได้
มัน
มีการตอบแทน
เป็นคำเสนออะใช่ไหมคุณออฟมันเป็นคำเสนอคำหนึ่งสมมติในกรณีที่คุณออฟพูดเนี่ยคือร้านค้าเสนอไปเลยเฮ้ยมึงมาเลย4คน
ใช่ครับ
รีวิวได้เต็มที่ทุกอย่างสนองตรงกันปั๊บเกิด นิติกรรมนี้หรือว่า fact อันเนี้ยหรือ action เนี้ยได้เกิดขึ้นแล้วอันนี้มันโอเคใช่ไหมคุณออฟ
ใช่ ใช่ครับ
แต่อีกมุมนึงคือในกรณีเนี้ยที่ถ้าเราตีไปในทางกฎหมายเนี่ยคือไอ้ทางแอดมินเนี่ยเขาได้รับ offer มาจากฝั่งของร้านค้าบอกว่าเฮ้ยส่ง voucher ไป2ใบ คุณก็มา2คนแต่ไอ้นี่ก็แบบไม่ได้ฉันต้อง4ใช่ไหมพอคราวเนี้ย4แบบมา
อืม อืม
ต้อง
2ไม่พอ
แล้วทำไมเขาต้องเสียครับมันแบบคือ
มีทีมงานคุณแนท
ไม่คือกำลังจะยกตัวอย่างมันจะมีอยู่เพจหนึ่งที่แบบว่า มีคนชิมสี่คนเว้ยแล้วเวลาเขียนก็ให้ความเห็นแบบ
ครับ
อ๋อ
สี่คนเลยเว้ย
อ่า
แบบนิดนึงเหมือนกับ
วนรอบรอบวงรอบวง
คล้ายๆแบบ คนนี้คนนี้คนนี้นะให้คะแนนเท่านี้เท่านี้เท่านี้สี่คน
อืม อืม
คือถ้ามันมาเป็นทีมงานชัดเจนอย่างเงี้ย มาจะต้องต่อรองกันตั้งแต่แรกนะว่าเออผมมีสี่คนครับงานผมมีสี่คนวงผมมีสี่คนเหมือนนักร้องอ่ะ
อืม อ่า
ครับ ซึ่ง
เออ
เมื่อกี้คุณแนทพูดมี point หนึ่งคือมันต้องต่อรองกันแต่แรกถูกป่ะ
อืม
ครับ
ครับ
เรื่องเนี้ยคือคุณจะไป2คุณจะไป4คุณต้องบอกเขาให้ชัดก่อนตอนแรกซึ่ง การที่ร้านค้า offer คุณมา2คนคุณ2คนไม่โอเคจริงๆคุณไม่เสือกไม่
ไม่โอเคไม่ต้องรับถูก
ถูกคือ
<laughs>
1มึงรับ2อันใส่ไว้ในกระเป๋าแต่มึงบอกว่าคุณจะไป4อันเนี้ยมันก็แบบ ก็นิดนึงแล้วนะในอันนี้นิดนึงแล้วนะ
เออ
ถ้าเป็นคนดีหน่อยก็จะแบบว่ารับไว้สองอันในกระเป๋าแล้วก็บอกว่า เดี๋ยวผมพาเพื่อนสองคนไปด้วยนะครับแต่ผมขอออกเอง
อ่า
เอ้ยคุณแนทอันนั้นถ้าคนในโลก
อันนั้นคือดีอันนั้นคือดี
อย่างที่คุณแนทพูดอะรายการเราจะไม่เกิด จะไม่ Call My Lawyers จะไม่มี
<laughs>
lawyers เกิดขึ้นในโลกใบนี้ละ
ครับ
แต่ประเด็นมันไม่ใช่ฮะเขาพอเขาแบบบอก offer กลับไปใช่ไหมบอกเฮ้ย2ไม่ได้ขอ4คราวนี้พอร้านปฏิเสธอย่างเงี้ยอ่ะ
อืม ครับ
สัญญาไม่เกิดนิติกรรมไม่เกิด
อืม
action นี้ไม่เกิดเพราะว่าข้อเสนอข้อสนองของสองฝั่งไม่ตรงกัน
ครับ
นะครับคำถามคือไอการไม่ตรงกันเนี่ย แล้วไอตัวแอดมินเนี่ยไปบังคับเขาเนี่ยบอกว่าเฮ้ยต้อง4ถ้าไม่4ผมไม่รีวิวอันนี้ข้อแรกทำได้ไหมอ่ะ
อืม
ใช่ไหมข้อ2 คือ
ครับ
แล้วไปด่าเขาอีกไปบอกเขาอีกไม่ใช่ด่าสิขอโทษครับไปบอกอีกว่าถ้าคุณไม่ให้ฉันรีวิวนะเดี๋ยวฉันจะแบนชื่อเนี้ย
อืม
จากร้านไปเลย
ดิสเหรอดิสเหรอเขาดิสเหรอ
ครับ
เขาดิ
ไม่เขาก็ไม่ได้เชิง diss เนาะ <coughs> เพราะว่าการ diss เนี่ยต้องบอกว่าการ diss คือการแบบทำให้มันดูแบบแย่ลงแต่ว่า
อ่ะ
ในกรณีนี้กลับมาที่ประเด็นคุณภูมิก่อนว่าถ้า ขอไป4ทางร้านไม่ให้ให้ 2บวกจ่ายเงิน2
ครับ อืม
แล้ว ทางแอดมินบอกว่าไม่รีวิวอันนี้ถูกต้องนะครับ
ครับ
อันนี้ถูกต้องเลย ถูกต้องเลยเพราะว่า
ถูกสามารถทำได้
<laughs> มันสามารถทำได้เพราะว่าคุณไม่ได้ไปทำอะไรก็คุณมันก็กลายเป็นว่า คำเสนอของทางแอดมินเนี่ย
ครับ
ถูก บอกปฏิเสธจากทางร้าน
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้วยความที่มันไม่ตรงกันทั้งหมด มันกลายเป็นว่าสัญญาเนี่ยไม่เกิดขึ้น
อืม
เมื่อสัญญาไม่เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าก็จะไม่มีการรีวิวเกิดขึ้นสิ่งที่แอดมินอ่ะพูดกับทางร้านบอกว่างั้นผมไม่รีวิวให้นะอันนี้ถูกต้องนะครับ
ครับ อืม ถูกต้องสามารถทำได้คือเราไม่นับเรื่องมารยาทหรือหยาบคายหรือไร้สามัญสำนึกอันนี้เราไม่นับนะเพราะว่าเรา
ครับ ใช่เราจะตัดเรื่องพวกนั้นก่อนเพราะว่าอันนั้นน่ะ
มันแล้วแต่ว่าคุณมองพฤติกรรมนี้เป็นยังไงเพราะว่าเขาอาจจะแฟร์ๆก็ได้คุณไม่ให้ผมไม่รีวิวจบ
อืม ครับ อืม
ใช่ไหมครับ
อันนี้ผมว่าโอเคผมว่าโอเค
แต่คำถามหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าแอดมินเนี่ย สองคนเสือกเป็นแอดมินทั้งคู่ ไอคนรีวิวเนี่ยเสือกถามไอแอดมินเพจร้านค้าว่าคุณไม่รู้จักคำว่ารีวิวเหรอ
<laughs>
เป็นผมตอบแล้วรีวิวเนี่ยตามพจนานุกรมเนี่ยแปลว่าบทวิจารณ์นะครับ <laughs> ซึ่ง มันสามารถเกิดได้ทั้ง CR คือ Customer Review หรือ SR นะเป็น
อืม
Sponsor Review มันเกิดขึ้นได้หมดคุณก็
อืม
ชัดเจนไปเลยว่าผมเนี่ยทำเฉพาะสปอนเซอร์เนาะถ้าคุณไม่จ่ายเงินให้ผมถ้าคุณไม่จ่ายให้ผมกินฟรีผมไม่รีวิว
ผม
อืม
ซึ่งเป็นของคุณ
รับจ้างเดียว
ถูก ซึ่งเป็นสิ่งของคุณคุณทำได้แต่คุณอย่าลืมนะครับวันที่คุณพูดอย่างนั้นกับร้านค้าร้านค้ามีสิทธิ์
อืม
cancel voucher คุณนะฮะ
อืม
ถูกป่ะ
อืมอืม
เสร็จปุ๊บใช้ไม่ได้ค่ะ พอดีคุณบอกแล้วคุณไม่รีวิวอะไรก็ว่าไปอันนั้นก็สามารถทำได้เหมือนกันใช่ไหมครับถามว่าผิดกฎหมายไหมกฎหมายที่ใกล้เคียงเข้ามาตรงนี้ที่หลายๆคนเนี่ยสามารถมาถามกันเนี่ยเขาก็จะคิดว่ากฎหมายที่ใกล้เคียงคือกฎหมายอาญาใช่ไหมฮะที่บังคับให้คนอื่นทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันมีความผิดนะคุณอ๊อฟคุณแนท
อืม
ครับมีทั้งแบบหนักและลหุโทษ
ซึ่ง
อืม
มีทั้งแบบ โทษจัดเต็มเลยจำคุก
คือต้องเริ่มใช่ใช่ต้องเริ่มอย่างนี้ก่อนว่าก่อนที่จะไปบอกโหยพอมันพูดถึงกฎหมายอาญาเนี่ยมันจะรู้สึกว่าแบบเออมันเป็นเรื่องที่แบบ
เลย
ติดคุกติดคุกติดคุก
ใส่เลย
เออติดคุกติดคุกติดคุกซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกกรณีมันก็จะมีไล่ตั้งแต่เบาเป็นลหุโทษอย่างเช่นเป็นการขู่เข็น
ครับ
เป็นการข่มขู่คนอื่นที่เป็นลหุโทษเนี่ยถามว่ากรณีนี้เป็นการข่มขู่
อืม
มีหลายเคสที่ต้องบวก
ขนาดนั้น ใช่ใช่มันก็ต้องมาวัดกันว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาอ่ะเป็นการข่มขู่หรือเปล่า
มาตรา
แรงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งมันก็จะเป็นความผิดที่เกี่ยวข้องกับ
อืม
ผิดพรบคอมไหมอะข่มขู่ทางคอมพิวเตอร์
เสรีภาพ <laughs> ต้องไปดูครับ
ไซเบอร์ มาเนี่ย
ต้องไปดูครับคุณนัทพอ แต่ว่าถ้าสมมติว่าสำหรับกฎหมายอาญาเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าพอหลังจากเป็นการข่มขู่ที่เป็นลหุโทษเสร็จปุ๊บมันก็จะย้ายมาเป็นความผิดเสรีภาพซึ่งความเสรีภาพเนี่ย
ครับ
มันจะต้องขู่ให้เกิดอันตรายกับพวกชีวิตร่างกายเพื่อให้คุณน่ะทำอย่างนึงไม่ทำอะไรสักอย่างนึงอย่างเช่น
อืม ครับ
ชื่อเสียงชื่อเสียง
ชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของคุณไม่ว่าจะเป็นของตัวเองหรือของคนอื่นก็ได้นะจะบอกว่าอย่างนี้อย่าง
อืม
ของบุคคลที่สาม
เช่น ใช่อย่างเช่น ผมบอกคุณภูมิว่าคุณภูมิต้องเดิน เข้ามาในบ้านผมอย่างเงี้ย ไม่รู้อ่ะเข้ามาทำไมก็ไม่รู้
ครับ
บังคับอ่ะ
เอางี้ดีกว่าผมว่าอันนี้ตัวอย่างไม่ extreme เอางี้
<laughs>
<laughs> สมมติผมกำความลับของคนคนหนึ่งไว้ เลียนิ้วเท้าผม
อืม <laughs>
เลียนิ้ว หรือว่าเอาน้ำแข็งมาถูหลังฉันสิ <laughs> อย่างเงี้ย
เออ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 แต่ว่าการข่มขู่เนี่ยมันต้องข่มขู่ถึงขนาดที่ทำให้เขา
สอบกับสุด
กลัวเลย
กลัวได้ อย่างเช่นอาจจะเป็นคุณภูมิว่าไม่งั้นฉันจะฆ่านะไม่งั้นฉันจะ
เขาเฟกกลัวได้
ไม่งั้นคลิปวันนั้นที่เราถ่ายกันบนชิงช้าสวรรค์เนี่ยนะ
ทำร้าย
<laughs> มันจะเผยแพร่ออกไปนะ
<laughs>
เขาเฟกกลัวได้บอกว่าอย่างเงี้ย
คือ
เนี่ยอันนี้ดีครับ
ประเด็นนี้ดีครับ
คำตอบของเรื่องนี้คือเขาเฟกกลัวเนี่ยไม่ได้นะ ถูกปะ
อืม
มันต้องแบบคำขู่นะต้องกลัวจริงๆอ่ะสมมุติ
อืม
ขนาดนั้นกลัวหลังจากนั้นไม่กลัวล่ะ
ผมขู่คุณนะ สมมติผมขู่คุณแนทอ่ะด้วยการคุณแนทไม่ทำกูยิงหนังกระติกใส่มึงอ่ะ คุณแนทคงไม่กลัวปะถูกปะ
อืม
ถูกไหมอย่างเงี้ยถ้าเวลาเราฟ้องศาลไปศาลก็จะแบบมึงกลัวเหี้ยอะไรวะ
เขา
หนังกระติก
อันนั้นคือความคิดในใจของศาลถูกไหม
ใช่ใช่ไม่อันนั้นความคิดในใจของทุกคนแต่ว่าไม่มีใครพูดออกมาในศาลแต่ว่ากำลังจะบอกว่าการข่มขู่ต่อชีวิตร่างกายเนี่ยมันต้องมีความแบบเหมือนความเข้มข้นระดับหนึ่งที่จะทำให้เขากลัวเพื่อทำอย่าง
ใช่ใช่ใช่
เอาแล้วที่แอดมินพูดมันเข้มข้นไหม
หนึ่งไม่ทำอย่างหนึ่ง ถ้า
อันนี้แล้วแต่วินยูชนเอางี้ก่อนเราสามคนเนี่ยผมคนนึงคิดว่า
มัน น้ำข้นไหมมันน้ำข้นไหม
ผมคิดว่าสำหรับผมนะมันแบบมันไม่เข้มข้นมันดูไม่น่ากลัว
อืม ซึ่งผมก็คิดว่ามันไม่ได้น่ากลัวถึงขนาดเป็นความผิดเสรีภาพเนาะเพราะว่า ทำอะไรอ่ะบอกว่าไม่งั้นจะไม่เอ่ยชื่อใช่ไหมผมอาจจะจำ wording ไม่มั่นนะไม่มั่นใจ
ขอแบนชื่อขอแบนชื่อ
ขอแบนชื่อในกลุ่ม ซึ่งถ้าเขาเป็นแอดมินจริงๆเขาก็มีอำนาจมีสิทธิ์ที่จะโพสต์เรื่องราวต่างๆในกลุ่มนั้นอยู่แล้วซึ่งการแบนชื่อ จริงๆเรามาตีความคำว่าแบนก่อนแบนคืออะไร
ครับ
ไม่พูดถึง
ไม่แบรนด์ก็เป็นในนี่ไงพวกแบบตายี่ห้อสินค้าป่ะหรือว่าแบบกิน่แล้วก็
ไม่ใช
ซุปไก่
แบบ
ซุปไก่
อยากเป็นหมอ
ซุปไก่
อยากเป็นหมอ
คือแบนเนี่ยก็คือการไม่พูดถึง
ครับ
ซึ่ง การเขาเรียกว่าการแบน
แบนอะ โดนเล่นแล็กแล้วโดนแบนอะไอ้ห่า
อย่างนั้นนะซึ่งการแบนเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะว่าเกิดขึ้นในหลายๆวงการนะวงการบันเทิงเองวงการ
โหเป็นแล็ก
แบนนี่เหมือนคว่ำบาตรปะ
สื่อมวลชนเนี่ย คล้ายๆอย่างนั้น
ครับแต่
ซึ่งถามว่า
อย่าแตกนะครับบาทเนี่ย
<laughs>
<laughs>
ซึ่งถามว่าการแบนเนี่ยมันผิดไหม
การแบนไม่ผิดครับ
ก็คือแบนก็ง่ายๆก็คือไม่สนใจไม่ช่วยเหลือ ignore ประมาณนั้นแหละ
ใช่
ซึ่ง
อย่างเช
เขาสร้าง
่นยกตัวอย่างก่อนว่า สื่อบางสื่อบอกว่าจะไม่เสนอข่าวของบุคคลคนเนี้ย ตลอดไป มีนะเคยเกิดขึ้น
เอามี ที่เป็นอัญมณีใช่ป่ะชื่อเป็นอัญมณีครับ
ซึ่งเรื่องเนี้ย แบนแล้วไงอ่ะก็โอเคก็เหมือนต่างคนต่างอยู่เรากำลังจะบอกว่ามันจะอารมณ์คล้ายๆกับต่างคนต่างอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการข่มขู่เนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้รู้สึกว่า น่ากลัวถึงชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สินถึงขนาดที่เขาจะต้องให้
ครับ
voucher อีก2คนล่ะ ไปกับ
ไม่
แอดมินเพื่อรีวิว
บาง ทีเขาอาจจะกลัวเว้ยแต่บางทีเขาก็ชั่งน้ำหนักไง
แต่ถ้าสมมติเขาขู่กลับไปว่าเฮ้ยคุณแอดมินถ้าคุณไม่ให้เนี่ยเดี๋ยวผมฟ้องนายคุณนะคุณตกงานเลยนะเว้ยร้านเสื่อมเสียชื่อเสียงคุณรับผิดชอบไหวเหรอ อันเนี้ยผมว่า
อันเนี้ยเริ่มละ
อันเนี้ยมันอาจจะเข้าแล้วกันเพราะว่าคือหนึ่งมึงเสื่อมเสียชื่อเสียงมึงโดนไล่ออกแน่ๆอ่ะอย่างน้อยอ่ะใช่ป่ะและอันนึงไปไม่ได้แต่แค่แบนชื่ออย่างเงี้ย ซึ่งการแบนชื่อเนี่ยเราต้องบอกเลยครับว่าในเขาแบนชื่อจากกรุ๊ปเนาะซึ่งกรุ๊ปเนี่ยเขาเป็นพูดง่ายๆเขาเป็นเจ้าของกรุ๊ปอ่ะ เขาเป็นคน
กูมีเป็น
เขาไม่ได้เป็นคน
คนเป็นล้านก็จริงถูกป่ะแต่คนเป็นล้านก็ไม่ได้เห็นด้วยกับเขาถูกป่ะ
เขา ใช่ใช่ ใช่ครับคือ
หลุมเปล่าคนเป็นล้าน
<laughs> ไม่คือต้องบอกอย่างนี้ว่า
ไอโอไป 5-6 แสน
คนที่ไปรีวิวเนี่ยไม่ได้อาจจะเป็นไม่ได้เป็น founder ไม่ใช่เป็นผู้ก่อตั้งแต่ว่าก็มีหน้าที่ที่คอยดูแลความสงบเรียบร้อยในกลุ่มอะไรเงี้ย
เดี๋ยว แอดมินเนี่ยอย่าบอกว่าแอดมินคนนี้ไม่ใช่ founder หรอ
เห็นเขาว่ากันว่า
แอดมินมีสิทธิ์ไม่เป็น
เชี่ย
founder เว้ย
ก็เป็นคนที่รีวิวอาจจะไม่ใช่คนที่เป็นผู้ก่อตั้งก็ได้แต่ว่าอาจจะร่วมก่อตั้งมาเราไม่รู้ข้อเท็จจริงตรงนั้น
ไม่ ผมนึกถึงเคสคนหนึ่งเลยที่เพื่อนผมเล่าให้ฟังว่าแบบอสเนี่ย ชอบกลางมากกว่าตำรวจเนี่ยเพื่อนผมคนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังที่จังหวัดหนึ่ง <laughs> ผมแบบ นั่นแหละซึ่งเราก็มองมันไม่ผิดเนาะเพราะว่าจริงๆการขู่ว่าแบนนะอะคุณออฟคุณแนทกลัวว่าละอันเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวเราแบนเลยเราแบนยี่ห้ออะไรเดียวเราเกลียดเราแบนแม่งเราไม่พูดใน
ก็
Call My Lawyers อย่างเงี้ยน่ากลัวป่ะน่ากลัวเหี้ยอะไรคนฟังแค่นี้
<laughs>
ถูกป่ะซึ่งอันเนี้ยพอมันไม่ใช่การกระทำที่สามารถข่มขืนจิตใจผู้อื่นข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำหรือไม่กระทำอะไรได้และคำขู่นั้นเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลถึงชื่อเสียงอะไรของเขาเลยถูกไหมครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็นการแบนคุณนั้นบอกแล้วคือการ ignore คือการไม่พูดคือการไม่ mention ถึง มันไม่ได้มีการทำให้ด้อยค่าหรือว่าทำให้เสื่อมเสียแล้วนะครับ
อากาศธาตุ
ถูกไหมมันไม่ทำให้การด้อยค่ากลายเป็นการหมิ่นประมาทหรืออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตัดไปเลยมันไม่ได้มีผลต่อชื่อเสียงอยู่แล้วและเป็นสิทธิของคนคนหนึ่งอยู่แล้วที่จะรีวิวหรือไม่รีวิวอะไรถูกไหมครับ
อืม อืม
ก็คือจะไม่ผิดในข่มขืนใจที่เป็นบทหนักแล้วมาดูบทเบาสิบทลหุโทษสิเขาบอกว่าผู้ใดเนี่ยฮะทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัว หรือตกใจจากการขู่เข็นนั้น
อืม
ตกใจไหมนะ
ตกใจไหม
ห้ามเฟกตกใจนะ
ตกใจไหมอ่ะอุ้ยเชี่ยจะแบน เพจอะไรนะไม่รู้เพจอะไร
<laughs> คือต้องบอกว่าพอมันทำให้รู้สึกกลัวพอความรู้สึกกลัวเนี่ยมันก็ต้องไปพิสูจน์กันเนาะ
เรื่องพิสูจน์ยากเรื่องเนี้ย
ว่า เออซึ่งมันถามผมอะ แค่คุณแบบเหมือน
ส่วนใหญ่ ก็จะไม่โดนจำคุกอ่ะส่วนใหญ่ก็แค่ปรับ
ใช่ใช่ ใช่ อืมอย่างเช่น
ซึ่ง
บางอย่างที่คุณโดนไล่จากแบบเหมือนคนแปลกหน้าอย่างเงี้ยบางทีคุณกลัวแต่คุณก็ไม่ไปแจ้งตำรวจหรอก
ไม่คุณอาจจะเจอแบบคนที่แบบว่า
<laughs>
สติไม่ดีอ่ะ
เออ
แล้วก็เดินใส่อ่ะ
เออ
ก็กลัว
แล้วคุณก็ไม่ได้ทำอะไร
แต่ก็ไม่ได้ทำอะไร
<laughs>
แค่ตกใจเฮ้ยอะไรวะ
ตกใจแล้วก็เดินหนีรีบขึ้นรถล็อกรถแล้วก็รีบขับออกไปก็
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราบอกทางกฎหมายมันทำอะไรไม่ได้เนาะแล้วขอกลับมานิดนึง สมมติถ้าไอคนไอแอดมินเนี่ยแม่งโกรธเว้ย เพจร้านที่ขึ้นต้นด้วย W ลงท้ายด้วย M เนี่ยเขาเอาแคปอะที่เซ็นเซอร์ชื่อเซ็นเซอร์ทุกอย่างอะมาลง
อืม
เราก็บอกว่าการที่ไอตัวร้านค้าเอามาแชทมาลงเนี่ยแล้วเซ็นเซอร์ทุกอย่างเนี่ยจนเราเดาไม่ได้ว่าเขาคือใครเลยนะเว้ย
อืม
มันก็ทำให้จริงๆไม่ได้ผิดกฎหมายเหมือนกันถูกปะไม่ได้ผิดพรบคอม
ครับ
ไม่ได้
ถูกไหม
บอกใคร
อืม
แล้วก็ไม่ได้ผิดหมิ่นประมาทเพราะเราไม่รู้เขาพูดถึงใครเขาพูดลอยๆถูกไหมครับเซ็นเซอร์ชื่อไว้
คนที่รู้ก็คือคนที่คุยกับเขาอะ
อืม
แต่ความพีคคุณแนทผมเห็นว่าคนเจอแล้วเขาคือใคร
<laughs>
ผมตามเทรนด์ใน Twitter อยู่โอ้โหแม่งแบบสุด
ไม่เว้นแต่แบบว่าคนที่โดนพูดอะที่โดนเซ็นเซอร์สารพัดอะเป็นคนถ่ายรูปกลับมาอีกทีนึงว่าเป็นตัวเขาเองอะ
ร้อนตัวมายืนยันตัวบุคคลเองอย่างเงี้ยอันนี้ในความเห็นผมนะอย่างนี้ก็ไม่นับว่าเป็นหมิ่นประมาทนะครับ
ไม่หมิ่นมึงอะอยากโดนหมิ่นเองเนี่ยมึงประจานตัวเอง
อืม
เพราะ action มันเกิดก่อนถูกป่ะคือเนี่ยเราจะเห็นอย่างหนึ่งว่ากฎหมายเนี่ยมันเอาผิดคนเนี้ยไม่ได้การทำของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายถามว่าเขาผิดมารยาทไหมไร้จิตสำนึกหรือเปล่าอันเนี้ยแล้วแต่คุณตัดสินเลยเพราะบางคนก็จะมองเป็นเรื่องเอ้ยก็ไม่เป็นไรก็เป็นสิ่งของเขาบางคนก็มองว่าเฮ้ยทำไมมันถึงพูดจาแย่อย่างนั้นพูดดีๆก็ได้อะไรเงี้ยอันเนี้ย
ครับ
อืมอืม
แล้วแต่คุณจะตัดสินใจเลยผมไม่รับรองแล้วกันนะผมดูสนทอล์กมา <laughs> ถึงไม่พูดถึง
ใช่ <laughs> เวลาเราจะพูดถึงบุคคลที่สามเราจะบอกว่าเราไม่รับรอง
เราไม่รับรองผมไม่รับรองเสร็จปุ๊บครับ
ต้องบอกว่าเราไม่เคยรับรองอะไรเว้ย
ใช่ครับ
ซึ่งอย่างเงี้ยครับแล้ว คนนั้นเนี่ยเขาได้รับผลของมันแล้วเพราะว่าโซเชียลเนี่ยหลายๆคนเนี่ยกำลังตามล่าเขา นะครับซึ่งผมขอเตือนนิดนึงคนที่ตามล่าเขาตอนนี้คุณก็ระวังระวังมือหน่อยนะครับเขาทำผิดแต่ไม่ได้ผิดกฎหมายขนาดนั้นแล้วคุณไปด่าเขาเสียหายๆอย่างเงี้ย
ตามล่าใครวะ
อืม
เขาตามล่าแอดมินเพจที่นี่อยู่เอารูปลงเลยคุณแนทเอาหน้าลง
ไม่ ตามล่าร้านอาหารหรือตามล่า
ตอนล่าคน
คน
ตามล่าคนรีวิว
โอเค
มันก็ต้องงั้นแหละคุณแนทมึงจะไปตามล่าร้านอาหารทำไม
ร้านบอกว่าเออก็อยู่เฉยๆกูแค่ไม่ให้ voucher
เสร็จปุ๊บคราวเนี้ยผมอย่างที่บอกครับคุณไปแคปหน้าของคนที่เขาเป็นแอดมินอะไรเงี้ยคุณต้องระวังให้ดีคุณจะพูดอะไรไม่ดีเลยนะ
อืม อืมอันนี้ผมว่าอันนั้นน่ะน่าจะ
จริงๆร้านนี้อร่อยเว้ย
อืม
ถือว่าของครบดี
ใช่ ซึ่งเราเคยคุยกันแล้วเรื่องร้านเนี้ยร้านที่เป็นก็คือทุกคนก็
ครับ
มีการรีวิวออกมาแล้วว่าดี
แต่รู้สึกร้านเนี่ยตอนเนี้ย
มัน
มันปัญหาอย่างหนึ่งเว้ยเขาห้ามนั่งเดี่ยวตอนนี้
ครับ ครับ
ต้องไปสอง
อืม
เอาใช่เหรอ
ขึ้นไป
ชิบหายแล้วผมกินข้าวคนเดียวเสมอเลยครับ
เรื่องแม่งเป็นปัญหามากเว้ยตอนเนี้ยเพราะว่า
ครับ
ผมก็ ไม่สามารถพาเพื่อนไปกินได้ไงเขาก็ต้องกินคนเดียว
ครับ
แล้วเขาอยากกินมากแต่เขาไปกินไม่ได้เพราะร้านให้ไปสองคนขึ้นไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมคุณออฟนี่พาไปครับไม่เป็นไร
อืม
โอเคครับ
<laughs>
คุณเน้นให้ voucher ผมสองคนป่ะครับ
<laughs> เออ
อาจจะต้องบวกอีก2ใบนะ
ไม่ต้องให้ร้านให้ก็ได้ถูกไหม
ครับ
ต้องบอก voucher พวกผมด้วยนะครับ
อืม
นั่นแหละครับ ทีนี้คุณจากทนายคุณเลยนะครับผมว่าการที่จะขอแดกฟรีเพื่อรีวิวเนี่ย แล้วเขาไม่ให้แล้วคุณไม่รีวิวเนี่ยแม่งก็ไม่ผิดนะฮะกฎหมาย
ไม่ ขอเขาก่อนถูกไหม
ขอก่อน
ขอก่อนไม่ให้ ก็ไม่เป็นไรก็คือเสนอไม่สนองแค่นั้นเอง
ใช่แต่ก็
แต่ถ้าเขาให้ครึ่งนึงแล้วมึงจะมาเบิ้ลสองเนี่ย
อย่ารับเลย
ตลกแล้วไอสัตว์ไม่ใช่
<laughs> นั่นแหละครับซึ่ง มันไม่ผิดกฎหมายแต่มารยาทคุณต้องคิดนิดนึงว่ามันผิดหรือเปล่าเนี่ยแล้วแต่คนนะครับ
ต้องถามว่าต้องดูด้วยดูกระจกดีๆไอ้คนทำเนี่ยว่ามึงเป็นใครใหญ่แค่ไหน
ครับ
ครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าท่านผู้ฟังทุกท่านคง
ไปโตกันขับครับ
<laughs> ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าท่านผู้ฟังทุกท่านคงจะสนุกไปกับพวกเราใน episode นี้ครับ หากท่านผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยข้อเสนอแนะ สามารถฝากหาพวกเรา Call My Lawyers ได้ที่เพจ Facebook YouTube หรือช่องทางที่ท่านรับฟังอยู่ในขณะนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมออฟณเนตร คุณภูมิภูมิพงษ์และคุณแนทอติชาติต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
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 จบนิ่งเลย